เชิญครับท่านอมรัตน์ขออภัยครับขออภัยครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะจากนครปฐมท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขอลุกขึ้นมานะคะอภิปรายสนับสนุนพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉินที่เสนอโดยสสรังสิมันต์โรมและคณะสสพรรคก้าวไกลค่ะเพื่อให้ใช้ประกาศพรบนี้แทนที่พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ประกาศใช้มานานแล้วถึง สิบเจ็ด ปีและมีปัญหาทั้งในด้านสถานะทั้งในเรื่องเนื้อหาและกระบวนการการบังคับใช้ มีปัญหาในด้านสถานะเพราะอะไรคะเพราะว่าพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินปี สี่สิบแปด คือพระราชกำหนดที่ไม่ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรสามารถออกโดยครม.และนายกรัฐมนตรีได้เลยนะคะจึงไม่ถูกต้องตามหลักการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจในระบอบประชาธิปไตย ไม่ถูกต้องมีปัญหาในแง่เนื้อหายังไงครับท่านประธานพรกสถานการณ์ฉุกเฉินปี สี่สิบแปด ให้สามารถกักตัวนะคะผู้ต้องสงสัยได้ถึง สามสิบ วันในสถานที่ใดก็ได้เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่สถานที่ราชการก็ได้นะคะ รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ จะได้รับ ความการยกเว้นความผิดทางแพ่งทางอาญาแม้กระทั่งทางวินัยเจ้าหน้าที่ได้รับการยกเว้นนะคะไม่ต้องรับผิดชอบหากทำผิด อีกทั้งนะคะแม้แต่การที่ประชาชนเมื่อได้รับการคุกคามข่มขู่จะไปพึ่งศาลปกครองก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าตัดสิทธิ์ในการที่จะไปยื่นฟ้องศาลปกครอง ท่านประธานคะมีแต่คนที่ไม่มีเกียรติยศ ไม่มีไม่ได้สนใจการดำรงอยู่อย่างสง่างามเท่านั้น ที่จะนำพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินปี สี่สิบแปด ที่มีเจตนารมณ์ใช้ในการในสถานการณ์ปราบการก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนใต้นำมาใช้กับสถานการณ์โรคระบาด มีแต่รัฐบาลนี้เท่านั้นที่โหนเชื้อโรคเพื่อต่ออายุของตัวเองให้อยู่ต่อไปที่ผ่านมาโหนมาแล้วทุกๆสายพันธุ์ของโควิดค่ะ ท่านประธานคะ ไม่ไม่ว่าจะมีเสียงจากสังคมยืนยันว่ามีกฎหมายปกติ ที่สามารถจะใช้ในสถานการณ์โรคระบาดโควิดได้สองฉบับซึ่งเมื่อหยิบมาใช้แล้วจะใช้สามารถใช้ทดแทนพรกฉุกเฉินปี สี่สิบแปด ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกันนั่นคือพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอามาใช้ประกอบกับพระราชมาใช้ประกอบกับกฎหมายลักลอบคนเข้าเมืองก็สามารถมีประสิทธิภาพได้โดยไม่ต้องมาจำกัดลุกล้ำคุกคามเสรีภาพของสื่อมวลชนเพื่อต่ออายุให้กับตัวเอง การประกาศพรกฉุกเฉินส่วนมากจะใช้ภาคใต้ต่อเนื่องมาแล้วนะคะท่านประธานถึงสิบเจ็ดปีมาใช้ในเมืองหลวงมาใช้ที่พัทยาต่อมาอีก สี่ห้า ครั้งแต่ละครั้งเมื่อสถานการณ์สิ้นสุดก็มีการยกเลิกประกาศใช้ทันทีครั้งที่ใช้เวลาน้อยที่สุดคือประกาศใช้เพียงหนึ่งวันแล้วค่ำคืนนั้นก็ประกาศยกเลิกคือการใช้กับนปชในสถานการณ์ที่พัทยาค่ะ การใช้ครั้งแรกในสมัยนายกสมัครสุนทรเวชคือใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งที่กลุ่มพันธมิตรประชาธิปไตยเพื่อประชาชนปะทะกับนปชอันนั้นใช้ประกาศใช้ สิบสาม วันแล้วก็ประกาศยกเลิกทันทีเนื่องจากว่าสถานการณ์รุนแรงและมีผู้เสียชีวิตไม่เคยมีรัฐบาลไหนลากยาวมาถึงขนาดนี้ และท่านประธานคะ เราประกาศใช้นะคะพรกฉุกเฉินเพื่อปรับเอามาเป็นข้ออ้างในการปราบโรคระบาดตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่ออายุมาทั้งหมด สิบหก ครั้งแล้วนะคะจะครบ สอง ปีในเดือนหน้านี้แล้วค่ะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้เป็นการคุกคามสื่อมวลชนในการเสนอความจริงและเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐทำการคุกคามประชาชนโดยไม่ต้องรับผิดชอบเพราะมีกฎหมายป้องกันเอาไว้ เป็นการใช้อย่างตามอำเภอใจแม้กระทั่งเด็กอายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้นนะคะท่านประธานเด็กยากจนพ่อแม่มีลูกห้าคนตกปลาได้ สี่ห้า ตัวใส่ถุงเอาไปขี่จักรยานไปขายในม็อบก็ยังถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีผิดพรกฉุกเฉินมาแล้วค่ะ ท่านประธานคะในขณะที่โรงภาพยนตร์เปิดให้ชมในขณะที่ตลาดสดเปิดในขณะที่คนยืนเบียดกันบนรถไฟฟ้ามากมายห้างสรรพสินค้าจัดงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่กันแต่ตำรวจหลายท้องที่นะคะก็ยังมุ่งที่จะใช้คดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินในการจัดการในการจัดการกับคนผู้รักประชาธิปไตยที่ออกมาทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อต่อต้านรัฐบาลตำรวจสน.ปทุมวันเมื่อวันที่สิบธันวาณ จ่ายคดีผิดพรกฉุกเฉินให้กับประชาชนที่มาทำกิจกรรมรำลึกถึงวันรัฐธรรมนูญวันที่สิบธันวาที่หอศิลป์จับไปสิบสองคนแม้กระทั่งกิจกรรมเคาน์ดาวน์นะคะที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็ถูกจับไปยี่สิบห้าคนโดยตำรวจสน.ประชาชื่นแม้กระทั่งประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเดินทางนะคะไปที่สำนักงานสหประชาชาติไปที่ ยู เอ็น ค่ะ เพื่อจะบอกว่าตัวเองถูกคุกคามจากรัฐนะคะถูกคุกคามเสรีภาพในการแสดงออกในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองจะไปฟ้องโลกไปที่สหประชาชาติก็ยังโดนค่ะไม่วายโดนสน.นางเลิ้งตามไปจับอีกนะคะท่านประธานก็อย่างนี้ก็ไม่ว่าไม่มันเป็นข้อยืนยันพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าเอามาใช้เพื่อสถานการณ์ต่ออายุให้รัฐบาลอย่างไรบ้างนะคะดิฉันสนับสนุนพรกพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับใหม่ที่เสนอโดยสสรังสิมันต์โรมและสสพรรคก้าวไกลเพราะอะไรคะเพราะว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ถูกต้องตามหลักการตรวจสอบถ่วงดุลคานอำนาจระหว่างนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารมีการเปลี่ยนเป็นให้ประกาศใช้ได้ครั้งละไม่เกินสามวันแทนที่ครั้งก่อนที่จะประกาศใช้ครั้งละสามสิบวันเปลี่ยนเป็นสามวันนะคะและเวลาที่จะต่ออายุจะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรก่อนรวมทั้งการที่จะประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อนายกมีเหตุการณ์เร่งด่วนประกาศใช้ไปแล้วจะต้องนำมาให้สภาพิจารณาภายในเจ็ดวันหลังจากการประกาศใช้หากสภาไม่อนุมัติไม่ยินยอมไม่เห็นด้วยการประกาศใช้ก็มีอันจะต้องตกไป และจะต่ออายุอีกครั้งก็ไม่ได้ถ้าสภาไม่เห็นด้วยนะคะรวมทั้งการให้อำนาจเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะควบคุมตัว ได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงแทนที่จะเป็นเจ็ดวันและต่ออายุได้ถึงสามสิบวันเหมือนในพรกฉุกเฉินฉบับปีสี่แปดตรงนี้คือข้อแตกต่างนะคะรวมทั้งนะคะที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันรู้สึกว่ามันมันมีความเป็นประชาธิปไตยมันดีที่สุดก็คือพรบฉบับนี้นะคะกำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงกับสภาผู้แทนราษฎร ถึงเหตุผลในการออกพรบฉุกเฉิน ถึงต้องชี้แจงสภาผู้แทนราษฎรถึงแผนในการแก้ไขนะคะสถานการณ์ฉุกเฉินรวมทั้งกระบวนการที่จะนำไปสู่การยุติการประกาศท่านประธานคะ สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงที่สุดของประเทศไทยตอนนี้นะคะ ที่จะต้องทำทันทีคือการยุบสภาเพื่อพานายกเฮงซวยคนนี้ออกไปค่ะดิฉันเสนอให้นะคะยกเลิกพรกฉุกเฉินฉบับปีสี่แปดและหันมาสนับสนุนพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉินที่พรรคก้าวไกลเสนอในวันนี้ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องร่วมสภาแห่งนี้นะคะไม่ไม่ว่าจะอยู่ฝักฝ่ายใดนะคะได้โปรดยกมือช่วยโหวตสนับสนุนพระราชบัญญัตินี้ของพรรคก้าวไกลเพื่อดำรงไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะขอบคุณมากค่ะ